สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์ที่ 7 ถึง 13 มิถุนายนนี้นะคะ พลังงานไพ่อยากสื่ออะไรกับคุณ อ่ะ เรามาดูกัน มาเช็คกันนะคะ ถ้าดีรับไป ถ้าไม่ดีไม่ต้องรับนะ แต่มี่เชื่อว่าพลังงานไพ่อะดีตลอดนะคะ ไพ่อวยพรตลอดเลยนะ ใครที่ยังไม่เคยกดติดตาม กดติดตามเป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ อ่ะ เรามาดูกัน ใครอยากดูส่วนตัวนะคะ จิ้มไปที่หน้าลิงก์หน้าโปรไฟล์ ทักมาจองคิวล่วงหน้ากันก่อนนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรขอดูพลังงานหน่อย ก็มีเด้อพลังงานการเงิน ว้าว เงิน ในสัปดาห์นี้นะคะ บอกเลยว่าเด่นในเรื่องของการเงินนะคะ ใครทำธุรกรรมทำธุรกิจทำใครที่เอกสารมีงานเอกสารไหมบางคนอาจจะทำธุรกรรมเรื่องการเงินคุณอาจจะมีเงินเข้ามานะคะ อาจจะมีเงินอาจจะได้เงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค อาจจะมีผู้ใหญ่นะคะ ให้เงินเจ้านายให้เงินนะคะ เงินจากการที่คุณทำบุญนะคะ ผลพวงจากการทำบุญของคุณนะคะ คุณอาจจะได้กลับมานะ ให้อะไรไปก็จะได้กลับมานะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้นะ พลังงานนี้นะคะ มีเกณฑ์ได้เงินนะเห็นไหม แล้วก็ภายในสัปดาห์นี้นะคะ การเงินของคุณอยู่คล่องตัวอยู่นะ หมุนเข้าหมุนออกมีเงินเข้าได้มีเงินจ่ายอ่ะ อาจจะไม่ได้มีเก็บไม่ได้มีเป็นเก็บอะไรมากมาย แต่ว่าสัปดาห์นี้มันจะคล่องตัวในเรื่องของการเงินนะคะ ใครทำเอกสารให้ระวังนะคะ ให้ตรวจสอบดีๆนะคะ ตรวจสอบดีๆนะคะ ระวังในเรื่องของการเอกสารผิดพลาดหรือมีใครนะคะ ไปกู้ยืมทำอะไรนะคะ การค้ำประกันเนี่ยเอกสารนะคะ การคดีความเนี่ยมีเกณฑ์นะคะ ภายในสัปดาห์นี้ระวังดีๆนะคะ เป็นไพ่เตือนแล้วก็เป็นไพ่อวยพรด้วย ถ้าทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินก็คุณอาจจะสำเร็จนะคะ มีเกณฑ์สำเร็จ มีเกณฑ์ได้เงินก้อน มีเกณฑ์ได้อนุมัติ แต่ถ้าอะไรที่คุณค้างคาอยู่นะคะ คดีความอะไรก็ตามแต่สัปดาห์นี้จะค่อยๆคลี่คลายนะคะ จะได้ข่าวดีเข้ามานะคะ มีข่าวดีเข้ามาแน่ๆ ข่าวดีในเรื่องของการเงินละกันนะคะ ขอให้โชคดีนะคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้สวดมนต์นะคะ ดวงกำลังเปิดนะสัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภเนี่ยนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะคะ มีให้ได้ใช้จ่ายนะเห็นไหมนะคะ 1คุณจ่ายออกไป 2คุณได้รับเข้ามานี่อย่าง แต่มีว่าคุณจะมีเงินก้อนเข้ามาเห็นไหม คุณมีโอกาสได้เงินที่มันเป็นเงินที่คุณหวังไว้อะ มันจะมีเข้ามา คุณจะได้เงินแน่ๆนะคะ มีแน่นอน อวยพรเลยค่ะ วันเสาร์นะ สัปดาห์นี้ขอให้เฮงๆปังๆนะจ๊ะ